สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ร้านขายเครื่องดนตรีและอุปกรณ์เครื่องดนตรี Your Guitar Shop นะครับผมอ่าวันนี้วันที่ สิบสี่ นะครับผมพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จะมารีวิวเป็นตู้แอมเบส Overdrive นะครับผมอ่าจะเป็น บี หนึ่งห้า นะครับ ก่อนจะส่งลูกค้านะครับอ่าลูกค้าสั่งเข้ามานะครับผมเมื่อคืนนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นเสียบกีตาร์ไฟฟ้าเนาะก็ พอดีเบสหน้าร้านหมดแล้วนะครับผมก็เลยใช้กีตาร์ไฟฟ้าเสียบเล่นแทนนะครับ ใช้งานได้นะครับผมตัวนี้เสียบได้สองช่องนะครับผมอ่าลายที่หนึ่งครับ ก็ปรับมีปรับเป็นอ่า อันนี้จะเป็นเสียงแหลมเนาะ อ่า ที่เสียงสัญญาณถี่นี่คือเป็นที่โทรศัพท์ผมนะครับผมเสียบเมื่อสักครู่ก็เสียบเป็นพอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผม ออก นะครับเสียบเข้ากับมือถือหรือคอมพิวเตอร์ได้นะครับก็ผมเสียบเข้ากับมือถือนะครับแล้วก็ใช้เป็นจังหวะกลองนะครับเอาไว้ฝึกซ้อมนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนลายเป็นช่องที่สองดูนะครับ อ่า พอดีผมตั้งกล้องถ่ายไว้นะครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอ่านี่ครับ อันนี้ช่องที่สองครับ อ่าใช้งานได้ครับผมเดี๋ยวผมลองเล่นเป็นแบบจริงๆมันใช้งานได้กับเบสแล้วก็กีตาร์โปร่งก็ได้นะครับผมอ่า อ่าเนี่ยครับเสียงดีมากครับอ่าเบสหนาเบสแน่นเบสนุ่มนะครับผมไม่แตกนะครับ อ่าเนี่ยครับ โหถือว่าราคาโปรโมชั่นด้วยนะครับราคาแบบสุดคุ้มถูกมากๆนะครับผมอ่า ก็สอบถามสีเข้ามาได้นะครับว่าสีไหนมีไหมหรือว่าหมดยังนะครับผมโทรเข้ามาได้ที่ร้าน Your Guitar Shop นะครับผมจะเป็น ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สาม หก แปด หนึ่ง เจ็ด นะครับผมอ่า ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สาม หก แปด หนึ่ง เจ็ด นะครับอีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์ร้านนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง หก นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง หก นะครับหรือ inbox เข้ามาหน้าเพจ Your Guitar Shop ได้เลยนะครับผมอ่า เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ทิ้งอะไรไว้ให้นะครับผม แล้วก็ความพิเศษของตู้นี้นะครับ นอกเหนือจากเสียบได้สองช่องนะครับ คือถามว่าไมโครโฟนเสียบได้ไหมก็เสียบได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นหัวแจ็คแบบนี้นะครับ เป็นเป็นแจ็คกีตาร์ปกตินะครับ อ่า แล้วก็จะปรับทุ้มกลางแหลมอะไรปกติลองไปปรับเล่นดูนะครับ อันนี้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ เนาะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเสียบปุ๊บ อ่า เสียงก็จะเข้าเป็นหูฟังครับผม อ่า นี่ผมใช้เป็นหูฟัง เอาไว้ฝึกซ้อมอยู่บ้านคนเดียวได้นะครับผม อ่า นี่ครับ อันนี้ผมเสียบ เสียบหูฟังเรียบร้อยนะครับ อ่า ผมดีดให้ดูครับ อ่า เสียงไม่ออกแล้วครับ เสียงมันจะเข้ามาในหูฟังแทนนะครับ อ่า อ่า เนี่ยครับ ผมอยากให้ฟังอยู่ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินหรือเปล่าเอ่ย ก็เอาเป็นว่าผมลองฟังแล้วใช้ได้เนาะ อ่า เนี่ยครับ เดี๋ยวผมดึงออกแล้วกันเนาะ เนี่ยครับ พอดึงออกปุ๊บเสียงก็จะเข้ามาที่ตู้ปกติครับผม อ่า คร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็จะได้รีบแพ็คส่งให้ลูกค้านะครับผม ก็มีข้อมูลตรงไหนนะครับ ติดต่อสอบถาม inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผมก็จะพยายามทำคลิปให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับผม อ่า วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ